ก็เมืองส่วนใหญ่เราอยู่ในหุบเขานะ ก็มีหลายร่องหุบเขา เพราะฉะนั้น เราก็เป็นเมืองที่อยู่ในก้นของ หุบเขาอะคราวนี้ตอนกลางคืนเนี่ยจะมีเหตุมีจะต่างกับกลางวันมาก กลางวันเนี่ยจะมีลมแรงพัดไปพัดมาเนี่ย การที่มีลมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่พาควันออกไปจากเราได้ นั้นแต่กลางคืนเนี่ยสิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือลมมันจะเบาลง ไม่เหมือนกับเมืองชายทะเลใช่ไหมที่เขามีลมทะเลตอนกลางคืนเนี่ยแต่เวลาเมืองในหุบเขามันไม่มีแล้ว อันนี้เป็นปัจจัยแรกก่อน ลมกลางคืนจะอ่อน นะครับ อันที่สองที่สำคัญนะคือ แผ่นดินเนี่ยเวลากลางวันมันถูกแดดเผามันร้อนอันนี้เรารู้กันทุกคน แต่อันนึงที่คนไม่ค่อยรู้คือพอพระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ย พื้นเวลามันร้อนกว่าเนี่ยมันจะแผ่รังสีออกไปสู่อวกาศ เพราะฉะนั้นตัวพื้นดินเนี่ยจะเย็นเร็วเร็วกว่าอากาศที่อยู่เหนือมัน ถ้าเราเป็นทะเลทรายเราจะเข้าใจว่าพอพระอาทิตย์ตกปั๊บเย็นวูบเลย อันเนี้ยคล้ายๆกันก็คือว่าเมื่อแผ่นดินมันเย็นเนี่ย อากาศที่อยู่เหนือแผ่นดินเล็กน้อยมันก็จะเย็นตาม แต่ว่าที่สูงขึ้นไปอีกนิดนึงมันจะร้อนกว่า ด้วยอันเนี้ยก็คือ ยิ่งสูงขึ้นแล้วอากาศร้อนขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ฝุ่นไม่ลอยเข้าไปอีกนั้นอันเนี้ยเราจะเรียกว่า inversion หรือการผกผันของอุณหภูมิ ซึ่งจะเกิดกลางคืนเท่านั้นนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่เป็นหุบเขา มันจะเหมือนเป็นกระทะที่ถูกฝาชีครอบไว้เลย เพราะฉะนั้นตอนกลางคืนเนี่ย เราไม่ควรจะเผาอะไร เพราะว่าฝุ่นมันไม่ลอย มันไม่ระบาย แล้วมันก็จะอยู่รอบๆตัวเรา เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเวลาไปดูความเข้มข้นของฝุ่นในภาคเหนือเนี่ย มันจะพบว่ากลางคืนมันจะเริ่มสูงกว่ากลางวัน กลางวันพอมีลมเนี่ยฝุ่นก็ระบายแล้วก็ทำธุระปกติของเราได้ แต่กลางคืนเนี่ย จะเห็นว่าฝุ่นขึ้นเรื่อยๆอาจจะเริ่มจาก6โมง3ทุ่มเที่ยงคืน จนถึงตี 2ตี 3เนี่ยสูงสุดละ แล้วก็พอเช้ามาพระอาทิตย์ขึ้นมาเริ่มมีลมก็ลงฮวบเลยนั่นเป็นช่วงที่อากาศไม่ดี อีกอันที่ต้องอธิบายคือความกดอากาศสูงก็มาพร้อมความหนาวนะฮะ อันนี้ก็เป็นก้อนอากาศเย็นมันมาแล้วมันก็คลุมไว้ มันทำให้ เราเหมือนมีฝาชียักษ์มาอัดไว้ด้วย เพราะฉะนั้นฝุ่นเนี่ยถ้าเป็นความกดอากาศสูงเข้าเนี่ยมันไม่ค่อยระบายอยู่แล้ว ยิ่งลมอ่อนยิ่งไม่ระบายใหญ่เลย แล้วยิ่งกลางคืนเนี่ยมันยิ่งมีการผกผันของอุณหภูมิซัดซ้อนเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ฝุ่นเนี่ยระบายไม่ออก เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุว่าทำไมเราไม่ควรเผากลางคืน ช่วงเวลาที่ดีนะครับก็น่าจะเริ่มถ้าอยากเผาอะไรควรจะเริ่มหลังจาก 11 โมง แต่พอสัก 4-5 โมงเย็นนี่ควรจะดับละ แล้วไม่ควรปล่อยมันไปต่อด้วยนะ คือควรจะให้มันหยุดละ แล้วก็ ทำให้แน่ใจว่าคืนนั้นจะไม่มีควันออกมา เพราะถ้ามีควันออกมาแล้วก็สูดอยู่นั่นนะครับ อันนี้เป็นอันนึงที่อยากแนะนำก็ลองดูแล้วกันปีนี้ว่าเราค่อยๆทำได้ไหม ว่าถ้าเราเผาอะไรต้องควบคุมให้ได้ แล้วพยายามดับให้ประมาณสัก 4 โมงเย็นนะครับ